แต่ไม่ได้ ผมมาขาย
อันนี้ต้นอะไรล่ะลูก
นี่ไม่ชอบ
มะขามเหรอ มะขาม นี่ไปให้แดงกิน อันนี้มะขามต่อของตาเล่นะคะเพราะว่าของยายแตนมันไม่มีสัญญาณเน็ตมันหมด
ไม่ชอบกินเลย
เดินมานี่เน็ตไม่มีเลยใช้ ไวไฟ บ้านแต่ว่ามาถึงนี่หมดเลย นะ เจ้าเบิ้ง มะขามคอย อันนี้ต้นเดียว หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
มาขาบอย
<laughs> เพชร
อ
อ่า
เอามาทำ
จ้ะ
จะกิน
ใครอยากกินลูก
จะกิน
แดงอยากกินมะขาม แดงบอกเหรอ
แม่หนู
ใช่เหรอ
อยากให้หนูเด็กกิน
อ้าวโอ้ยหนูอย่านั่งได้ไหมหนูอย่านั่งหนูอย่านั่งมันเปื้อนเอ๊ะเอ๊ะลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นมันเปื้อนสกปรกไม่เอาค่ะ ลุกขึ้น
ถ้าหนูนั่งกินนี้ไหม
ไม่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 ดูผีเสื้อผีเสื้อ ผีเสื้ออยู่ข้างบนเนี่ยเนี่ยน่ะ
อะไร
ผีเสื้อเห็นไหม เห็นไหม แดงกินไหมจ๊ะ
ให้หนูจับผีเสื้อ
อะไรนะคะ
ให้หนูจับผีเสื้อลงมา
อ๋อ
ให้หนูจับผีเสื้อลงมา
อ๋อจะเอาอะไรสอยอ่ะเอาเอาเอาอะไรลงล่ะถึงจะลงต้องไปเรียกตาเล่มาเอายายกลัว
ไม่อยากกลัว
ยายกลัวมาก
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออเออ
ไม่กลัวไม่อยาก ไม่มันไม่กลัว
เออ
เนี่ย อันนี้ไม่กลัว
ไม่ให้ยายกลัวเหรอลูก
อันนี้ นี่ ปึ้ง
หรอ
ปึ้งต่อยไปเจ๊เจ๊
โอ้โห หลายอย่างหลายแนวลูกข่อย โอ้ยหลายอย่างหลายแนวโอ้ โอ้ย เอออะไรนะลูก เออเปียกหมดเลย นี่อะไรอ่ะลูกหามเหรอ
เปียกหมดเลย
เอ้าตะกร้ายายไปไหนอ่ะ เอ้า
ตะกร้าอยู่ที่
เอ้ยเอามาให้หน่อย
เฮ้ย
ตะกร้ายายจะพาไปเก็บบักเขียบหนึ่งบักเขียบบักเขียบตาตี้หล่นตาแตกหล่น แล้วก็มีกอหน่อไม้กอหนึ่งนี่ บุ้ยมะขามเน่าลูกมะขามเน่า มาบ้านปิดแล้วนะคะ อันนี้ต้นนั้นเนี่ย ต้นมะกระทกโลกค่ะพี่น้องนี่ กินยอดก็ได้ได้นี่กินยอดหนึ่งไส้ป่ามานี่ย้ายปลูกสองข้างข้างหนึ่งอยู่หัน ย้ายสิเฮ็ดเป็นสะพานโค้งขึ้นมาโค้งสูงสูงโค้งเอาไม้ใส่กันให้ตาเล่เฮ็ดเป็นเฮ็ดเป็นทางเข้าบ้านไหมเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย เฮ็ดให้มันสูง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 ขึ้นไปเลย เฮ็ดไม้เฮ็ดสารใส่กัน จ้า อะไรลูกเดี๋ยวยายเอาฝรั่งให้ฝรั่งสุกแล้วมั้งนี่นี่เออฝรั่งสุกแล้วนี่เห็นไหมยายห่อไว้ให้หนูเนี่ย จ้าพวกนี้ไม่ได้ห่อจะเน่าหมดนะคะ นี่นี่พอห่อแล้วนี่ อะไรนะลูก รองเท้าหนูว้ายไปใส่สิลูกไปใส่เร็วเร็วเร็วไปใส่ค่ะเฮ้ยรองเท้าหนู เดี๋ยวเอามาอันนี้ก็บักอันนี้ก็บักม่วง เดี๋ยวล้างมาละอันนี้ให้หลานก่อน หมดมันมาเจาะ นี่ห่อไว้เขาเอากระดาษห่อไว้ก็ได้กินอยู่นี่เดี๋ยวจะไปเอากระดาษมาห่อไว้เลย ห่อไว้อันนี้อันนี้ไม่มีเม็ดนะคะมาละมาอัน ฝรั่ง นี่หน่อยสามีห่อได้แล้วนี่นี่สามี ห่อไว้ยังสิได้กิน เสร็จแล้วลูกยายห่อไว้ให้หนูได้กินเลยเห็นไหม ชึบ เนี่ย เห็นไหม ได้กินแล้ว หนูไปเอารองเท้าลูกหนูไปเอารองเท้าใส่ให้เรียบร้อย หนูใส่รองเท้าก่อน อ่ะ โอ้คนนี้โอ้โห โอ้ยอืออีกละโอ้ไปล้างมือนั่นน่ะ ไปล้างมือก่อนอืออีกละ เอาลูกอ่ะ เอาไหมใส่รองเท้าก่อนค่ะไม่ใส่ยายไม่ให้ไปด้วยนะ น้องเพชรใส่รองเท้าก่อน ไม้เรียวยายอยู่ไหนนะ บอกยากนี่ไม้เรียวนะ คนนั้นอืออีกแล้วไป ไปใส่รองเท้าก่อนดูไม้เรียวก่อนนะ ไม้เรียวก่อนนะพี่น้อง มันสิฟังข่อยบ่ ฟังความข่อยบ่แก้วสะเบิ้ง จะใส่ไหม เบิ้งเบิ้งเหมือนจะบูข่อยอยู่ปุ่น สิใส่วะ จะใส่ไหม หื มาหารองเท้าไหม เนี่ย เนี่ยเนี่ยไปสิลองที่เอาลองลองยายเอา จะใส่ไหม ไปใส่เดี๋ยวนี้ไปใส่อ่านี่ไปใส่เดี๋ยวนี้เลย พออย่าเอามือสกปรกไปจับปากตัวเองนะไปไปล้างมือก่อนไป เดินไปตรงโน้นไป เดี๋ยวอยู่ตรงนี้แหละอยู่ตรงนี้ยายไปเอาสายเนี่ยใส่ใส่ค่ะ เดี๋ยวดึงยายไปดึงสายยางมาให้ หนูอย่าไปจับมะขามนะลูก โอเค มาเอามือมา มือมาเร็ว เดินมา อึมาสิ เออก้มลง อ่าก้มลง อ่าถู อ่าถูดีๆ ถูไม่ออก มานี่
ท้องท้องอยู่
ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรมันมันเปียกอยู่แล้วแหละก็หนูอ่ะเล่นสกปรกอ่ะ เนี่ยเห็นไหม มือมา มา อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปเอามือมาล้างก่อน พี่พลอยอ่ะ โอเค โดนผมแล้วไป
โอ๊ย
ไม่ต้องโอยหรอกโดนหน้าแล้ว ฉันปวดท้าย <laughs> ไปเขาห่มเขาห่มหมดเร็วๆเขาห่มก่อนจักว่าเขาห่ม <laughs> ปวดท้ายพี่น้อง ทั้งขีดแตก โอ้ จากอีหยังมวนกุบตัว ผู้ใดว่าเลี้ยงหลานมันบ่มวนมันบ่เมียมันทั้งเมียทั้งมวนตัวพี่น้อง แม่กล้วยเดี๋ยวจะเคลียร์นี่ มีสองเคลียร์มันตัวนี้ เขาห่มลูกเขาห่มแม่ดอกกล้วยสุดเราไม่พูดได้มาเอาเลยนี่ เนี่ย หมกใส่กบ โอ้ดอกกล้วยสุป้าที่สามเคี้ยเลย กล้วยอยู่นี่ น้องไม่ออกอยู่หรอเห็นมั้ยคุณ คุณเจ้าเบิ้ง กินกับว่าหวานว่าไหว ปล่อยมันขึ้นเลย มันหลายอยู่นะก็หลาย จ้า อ๋อโอเค เพชรไปแล้วเหรอลูกบ๊ายบาย ไปหาตานะ อ่ะไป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 เดี๋ยวยายตามไป บ่ได้เราบ่เขียบข่อยพี่น้องเอ้ย จ้า อ่ะก็กือยี่ใส่จีก็กือ เอาเหรอเออจ้าจ้าจ้า เขียบ เขียบตาแตก เขียบตาแตกหลายครับ โยดกับนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวข่อยมาเอาไหมพี่น้อง ไม่ได้หยังหรอก ไปไปเข้าห้องน้ำก่อน ไปไปไปเดินไป
ใจกินก็คือ
ไม่เอาไม่เอาอย่าไปทำมันลูกมันจะกัดนะลุกขึ้นลุกขึ้น ไปไปไปลุกขึ้นเว้ยชิกกะกือ ไปนี่เดินไปไหวไหม
อยากจะกันที่กัน
ชี้ออกแล้วอ่ะไป ไปได้ฝรั่งลูกเดียวนี่แหละเรา ได้ฝรั่งลูกเดียว <laughs> ก็แค่ข่าวลือ ก็แค่ข่าวลือ เอาอะไรอะลูก เปียกเลยผมอะ อ่ะเข้าโฮมได้นี่เข้าโฮมได้นี่ เข้าโฮมมา เฮ้ย
อื
เปียกเลย
ม
เดี๋ยวยายพาพาทวดไปหาหมอกัน
อย่าบอกนะ
เดี๋ยวตากินข้าวก่อน
จับผมก่อน
อืม ไหวไหมเดินไหวไหมลูก เดินไหวไหม หนูเดินไหวไหม
ไม่เบิร์นไม่เหนื่อย ข้าร่มก่อน ข้าร่มก่อน
เอาเข้าร่มก่อน ตอนนี้หนูอือเหรอคะ
อืมอืม
หนูอือ หนูไม่ไหวเหรอลูก
มันด้วยไปไหน
หนูไม่ไหว
ฉันเหนื่อยไหม
เออเหนื่อยไหม หนูเหนื่อยด้วยเหรอ หนูขี่หลังยายปะ
ไปกินเลยไม่ไปที่อยู่
อ๋อพลอยขี่อยู่
ไม่ที่หลา
โอ้พลอยไม่ขี่หลัง โอเค อย่างนี้มันต้องอุ้มไปนะยายว่า หนูรอยายอยู่ตรงนี้นะ
โอเค
โอเค
เดี๋ยวบอกคนไปตรงนี้นะ
เดี๋ยว พอใจตาเล่มาเอากล้องเดี๋ยวพี่น้อง พอสิวางไว้นี่ พอสิเอาค้นไปเพราะว่า
เราคนไหน